ลังเศร้า
และนี่ก็คือกล้วยเบรกแตกที่หยันเอาไปคลุกกับผงปาปริก้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสีสัน
กำลังท้อใจ ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยล้า ว่าคุณร้องไห้ คุณ ไม่มีใคร
ก็จะดูจัดจ้านขึ้นมานิดนึงนะคะ
เชิญมาหาฉัน ถ้าหากว่าคุณกำลังเหงาถ้าหากว่าคุณกำลังเศร้าหากว่าคุณกำลังท้อใจ ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยล้า
สวัสดีค่ะ
คุณเหนื่อยล้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bayan Channel นะคะ
คุณร้องไห้
วันนี้นะคะคุณกำลังอยู่ในช่วงของครัวแล้วแต่หยันนะคะ
คุณ ไม่มีใคร เชิญมาหาฉัน
วันนี้นะคะหยันมีเมนูกล้วยๆมาฝากทุกคนนะคะ เพื่อนๆเห็นกล้วยแล้ว
บายัน
คิดถึงเมนูอะไรกันบ้างคะ เม้นมาบอกกันบ้างนะคะว่าแต่วันนี้นะคะหยันมีเมนูที่อร่อยแล้วก็กินเพลินมากๆเลยนะคะ
Channel
มาฝากเพื่อนๆกัน นั่นก็คือเมนูกล้วยเบรกแตกนั่นเองนะคะ
ถ้าหากว่าคุณกำลังเหงา
เป็นไงล่ะ ได้ยินชื่อก็อยากจะลองชิมแล้วใช่ไหมคะ
ว่าคุณกำลังเศร้า หากว่าคุณ
ว่ากินแล้วจะเบรกแตกจริงๆไหม
กำลังท้อใจ ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยล้า
เดี๋ยว เราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะ
ถ้าหากว่าคุณร้องไห้
ไปค่ะ
คุณ ไม่มีใครเชิญมาหาฉัน
ก่อนอื่นเลยนะคะก็นำกล้วยนะคะ มาปอกเปลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็แช่น้ำปูนไว้
บายัน
เพื่อให้น้ำปูนเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยนะคะ เวลาเราไปทอดจะทำให้กล้วยของเรากรอบนานค่ะ เมื่อเราได้กล้วยที่ผ่านการแช่น้ำปูนมาแล้ว สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เราก็เอามาสไลด์เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ เพื่อเวลาที่เรานำไปทอดนะคะ กล้วยจะสุกและกรอบเร็วมากขึ้นค่ะ เออ ที่สไลด์กล้วยเก่าไปหน่อย
บ้านหลังนี้ที่มีแต่ความสุขใจเชิญเข้ามาทักทาย
ขออภัยนะคะ ติดยางกล้วยสะสมค่ะ ผ่านอายุการใช้งานมานานโขเลยทีเดียว
มาเป็นเพื่อนกัน ใครเหงาใครเศร้าอ่อนล้าเชิญแวะเข้ามามาส่งยิ้มให้กัน
สไลด์กล้วยจนกล้ามแขนขึ้นแน่ๆเลยค่ะพรุ่งนี้
ให้หายเหงาหายเศร้าจากบัน ที่บ้านของฉันที่ Bayan Channel บ้านหลังน้อยที่เต็มไปด้วยความรัก
ดูค่ะดูดูยายหลานตัวแสบนะคะเผือกเก่งหน้าเบิร์ดกะโหลกจริงๆ
เชิญให้คุณมาทัก มาส่งยิ้มให้กัน บ้านนี้มีแต่ความสุขสันต์
โอเคเมื่อเราสไลด์กล้วยเสร็จแล้วนะคะ
มันเป็นสวรรค์
เนี่ยค่ะก็จะได้เป็นแผ่นบางๆ
ไม่มีชั้นจน น้องปลาหน้าตาจิ้มลิ้ม
ขาวๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปลงมือทอดกันเลยจ้า
มาส่งรอยยิ้ม ให้ทุกๆคน ฉันสมยอมมาริหอมรวมพล
ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปเลยจ้า
น้องจูนหน้ามนมาพร้อมกับโอเชียน่า
พยายามคลี่กล้วยนะคะ เพื่อที่
แม่อ้อยเมโกะน้องเมียวใครยังไม่เลี้ยวเข้าไปทายทัก
เวลาทอดเนี่ยจะทำให้กล้วยนะคะสุกทั่วถึงนะ แล้วก็จะทำให้กล้วยเนี่ยกรอบนานด้วยค่ะ
จับมือไปทำความรู้จัก
แล้วก็ใช้ตะหลิว
แวะเข้ามาทายทักที่บายัน Channel
คนเพื่อให้กล้วยในกระทะเนี่ยกระจายแล้วก็สุกทั่วถึงนะคะ
บายัน Channel
คนแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็
บายัน Channel
สังเกตสีของกล้วยนะคะ
บายัน Channel
เมื่อแน่ใจว่ากล้วยสุกแล้วนะคะมันจะมีเป็นสีเหลืองกรอบเลยนะคะทุกคน
บ้านของทุก คน บายัน Channel
ให้ตักขึ้นพักน้ำมันได้เลยค่ะ
บายัน Channel Bayan Channel
กระชอนเล็กไปหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้
บ้านของทุก
ตักได้ทีละนิดหน่อยนะคะ
ทุกคน ถ้าหากว่าคุณกำลังเหงา ถ้าหากว่าคุณกำลังเศร้า หากว่าคุณกำลังท้อใจ ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยล้า ถ้าหากว่าคุณร้องไห้
นี่ก็คือกล้วยที่เราทอดเสร็จกันใหม่ๆเลยนะคะ
คุณ
ทุกคนเป็นยังไงหน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน
ไม่มีใครเชิญมาหาฉัน
จะบอกว่านะคะใครที่ชอบทานแบบรสหวานนะคะก็สามารถหาน้ำตาลนะคะ
บายัน
มาฉาบ
Channel
ทำเป็นรสหวานก็ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะหยันจะใช้เป็นผงปาปริก้านะคะทุกคน
ถ้าหากว่าคุณกำลังเหงาถ้าหากว่าคุณกำลังเศร้า
และนี่ก็คือกล้วยเบรกแตกที่หยันเอาไปคลุกกับผงปาปริก้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
หากว่าคุณ กำลังท้อใจ ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยล้าถ้าหากว่าคุณร้องไห้
ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ
คุณ
สีสัน
ไม่มีใครเชิญมาหาฉัน
ก็จะดูจัดจ้านขึ้นมานิดนึงนะคะ ใครที่ชอบทานเมนูนี้นะคะ ลองเอาไปทำดูได้นะคะ
บายัน
รับรองเลยค่ะว่าทานแล้วแบบฟินเวอร์เลยนะคะ
Channel
กินแล้วเบรกแตกแน่นอนค่ะทุกคน ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีหลานตัวน้อยๆนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์มาชิมให้ดูด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
แม่นางกินกล้วยเบรกแตกแล้วก็จะดีดแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> น่ารักอ่ะ
บ้านหลังนี้มีแต่ความจริงใจ เชิญเข้ามาทักทาย มาเป็นเพื่อนกัน ใครเหงาใครเศร้าอ่อนล้า
สำหรับคลิปนี้ต้องจากกันแล้วนะคะ
เชิญแวะเข้ามามาส่งยิ้มให้กัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bayan Channel ด้วยนะคะ
ให้หายเหงาหายเศร้าจะบัน
และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆกันไว้นะคะ
ที่บ้านของฉันที่บายัน Channel
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
บ้านหลังน้อยที่เต็มไปด้วยความรัก
เราเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ
เชิญให้คุณมาทัก
บ๊ายบา
มาส่งยิ้มให้กัน
ย
ให้บ้านนี้มีแต่ความสุขสันต์ให้เป็นสวรรค์ไม่มีชั้นชน น้องฟ้าหน้าตาจิ้มลิ้มมาส่งรอยยิ้ม